สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Ready or Not และวันนี้เป็นวันครูด้วยนี่ วันครูทั้งที เดี๋ยวอาจารย์คนนี้จะสอนวิธีการกำลาบพวกโจรร้ายให้ อันดับแรกเราก็เออเลือกอาวุธก่อนเลยก็แล้วกัน สำหรับอาวุธที่จะใช้ปลุกจู่โจมก็น่าจะเป็นอาวุธอันเล็กๆนะ นี่อันนี้ เอ็ม พี เจ็ด อ่า แล้วก็ที่เก็บเสียงด้วยโจรจะได้ไม่แตกตื่น แล้วก็เออ เลเซอร์เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ส่วนอาวุธรองนั้นเอาเป็น taser กันปืนช็อตไฟฟ้าก็แล้วกันเนาะเผื่อโจรมันไม่ต่อสู้เราจะได้จับเป็น แล้วก็ <coughs> แล้วก็อาวุธเสริมก็คือกล้องเอาไว้ส่อง อ่า ประมาณนี้ ไปเรียบร้อย ลุย เอาละ
Affirmative. Moving into your position.
แล้วลูกทีมพร้อมกันแล้วใช่ไหม ไป ตามลูกพี่มาลูกสมุน มันมีโจรอยู่ในนี้แหละ นั่นไง เอ๊ะ
Hands up now. Drop your knees.
เฮ้ย
Get down and show me your hands.
Hands up now. Drop your knees.
เฮ้ย เออ นาย ไปจับเขาไว้ ไป อืม นั่นแหละ แต่แมปค่อนข้างสว่างเลย ไม่น่ามีอะไรต้องกังวล ใช่ไหมลูกทีม เอ่อ เดี๋ยวขอลูกพี่เช็คข้างล่างนี่แป๊บหนึ่ง เออ โอ้ เช็คไม่ได้ด้วย ประตูปิด อืม มีไหมโอ้โอ้โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
Down. I want to see hands.
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่ถักถาก ไม่ต้องกังวล นี่ครับ วิธีการบุกที่ถูกต้อง
Copy that.
เราต้องใช้ลูกน้องให้เป็นประโยชน์ครับ
Open for business.
ก็ไปสิ ไป
Moving up.
ติดอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครอะ
Hands up.
โอ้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  โอ้ hands up ปุ๊บมันยิงสวน
Police, hands up. Suspect killed.
เอ้ย ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอก
Where's Janie?
มันอยู่ข้างนอก ไป จัดการมาเลยด้วยไอตัวข้างนอก
All right, moving up.
เออ เออ ทำได้ดีมาก นายปลดอะไรตรงนั้น น่ะ
It's open and ready when you are.
โอเค ปลด
Open the door. Clear it.
ลุย
Moving up.
อือหือ อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมันสิ เร็ว โอ้โห ปล่อยให้หัวหน้า หมูกระสุนเมื่อกี้โดนหมวกไปเนี่ย หน้ายู่ หน้าเบี้ยวเลยเออจะจะอ่ะ
สวัสดีครับ
อ้า เอาละครับรอบนี้เรามากับทีมใหม่
Coming to you, sir.
ทีมเมื่อกี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยบอกให้เคลียร์ไปยืนแอบกันอยู่สองตัว นี่ ภารกิจของเราก็คือการเคลียร์โอ๊ยยังพูดไม่จบเคลียร์เคลียร์
On me.
หมายถึงเคลียร์ศัตรูให้หมด ยิงมาดิ หมดแล้วนะ โอเค ตามข้าพเจ้ามาแถวตอนเรียงหนึ่งปฏิบัติ อืม เฮ้ย นายยิงแล้วแน่เหรอศพไม่เห็นจะมีเลยเพื่อน เอ่อเพื่อความปลอดภัย
Move and clear.
นายทีมบลูป่ะ
Yeah, copy that.
ลุย เอ้า what
Drop your weapon!
เออ
Move and clear.
อ่ะทีมบลูไปเคลียร์ไป
Drop your weapon.
บอกให้เคลียร์
Drop your weapon.
แล้วมัน นายเหลือเราสองคนแล้วไป นาย ไป
Move in and clear it.
จัดการให้ทีนะอย่าให้น้อยหน้า
Copy.
หน่วยของเรา เออ พวกแกนี่ไม่ได้เรื่องไม่เหมือนเพื่อนแกนี่
Officer down. Notify.
ฉันได้ยินเสียงอะ นาย ช่วยเดินนำไปทีได้ไหม เสียงมัน อ้าวจะ กะกะมีกับระเบิดด้วยเหรอ เอาละเราจะไปลุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งผลงานตามเมื่อตะกี้พวกนายทำเอาไว้ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย มานี่
Stay on me.
อ้าว ไม่ใช่พวกนายทั้งหมดที่ไม่ได้เรื่องเอลลี่นายทำดีแล้ว นี่ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนนำเองรอบนี้เนี่ย นี่ขั้นแรกก็ต้องเอากล้องส่องว่ามีอะไรอยู่หลังประตูหรือเปล่า อืม โอเคปลอดภัยแล้ว ทีนี้นายก็ ไป
Move in and clear it.
ทีมแดงลุย
Moving up.
ไปลุย ฉันส่องกล้องแล้วไม่มีอะไร
Gun down now!
เออ
Drop your weapon now!
Put the gun down now!
Hands up now!
เอ
Now!
อ
I want to see that weapon on the floor!
Weapon and get your hands up!
โทษทีพอดีกล้องมันส่องไม่ถึงห้องนี้อ่ะ เอาละพลทหารเราไปลุยชั้นสองก่อนเลย อุ้ยโอ้โหนายนี่ทำดี ไปเคลียร์ให้ก่อนเลยอ่ะเพื่อนโอเคนายออกมาจากห้องนี้แสดงว่าห้องนี้ไม่มีอะไร ใช่ไหม ก็ มีฝุ่นหล่นลงมาข้างบนอย่างนั้นเหรอ แล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไง อุ้ยนี่ ฝั่งนี้ชัวร์
Move to my front.
ดีๆล่ะรอบเนี้ยนี่ โอ้โห อืมอือที่นี่มันที่อะไรกันล่ะเนี่ย เต็มไปด้วยซากหมาแล้วก็ซากหนู ดูแล้วไม่ปลอดภัยมีระเบิดไหม ไม่มี เอาละ ฉันจะให้เป็นหน้าที่ของพวกนายก็แล้วกัน
It's safe now, boss.
มีระเบิดอย่างนั้นเหรอ โอ้ นายทำได้ดีมาก ฉันยังไม่เห็นเลย
Watch my six!
ไป ไม่มีอะไรเลยเหรอ ที่นี่น่าขยะแขยงเป็นบ้าเลยอ่ะ
Deployed.
อ้อ กับดักอีกแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเอออุตส่าห์จะรับบทเป็นอาจารย์ในการฝึกบุก <laughs> แต่ว่า เละก็คลิปน่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า